สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ มาสอนวิธีการแบบว่าเล่นเกม Free Fire ให้มันแบบหันหน้าจอลื่นปื้อไหลปื้อแตะยิงหัวอะไรงี้ง่ายนะคะ ทุกคนก่อนอื่นนะคะ ทุกคนก็แนะนำนะคะ ใครที่ใช้ vivo นะคะ โทรศัพท์ vivo ขึ้นไปทำตามนี้ได้นะทุกคนก่อนอื่นเข้าไปในการตั้งค่านะคะ เข้าไปเลย แล้วให้เลื่อนหาหรือพิมพ์หาคำว่า พิมพ์ตามนี้นะ การ ตั้งค่า เอาเขียนการตั้งค่า การตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็จะเลือกอันนี้นะคะ นี่การตั้งค่าเพิ่มเติม กดเข้าไปคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ แล้วให้แตะคำนี้นะคะ เวอร์ชั่นซอฟต์แวร์นะคะ แตะเข้าไปรัวๆ จนกว่ามันจะขึ้นว่าไม่จำเป็นคุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์อยู่แล้ว พอหลังจากนั้นให้กดกลับนะคะ เราก็จะมาอยู่หน้านี้ให้เลื่อนลงไปสุดเลยนะ แล้วก็ให้หาคำว่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์แตะเข้าไป แล้วกดคำว่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะคะ กดเลื่อนนะคะ ตรงนี้ แล้วมันก็จะถามอันนี้เรากดตกลงไปเลยนะคะสำหรับ vivo เนาะ แล้วก็ให้เลื่อนหานะคะคำว่าให้เลื่อนนะคะ เลื่อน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 แล้วก็ เลื่อนหาคำว่าความกว้างที่เล็กที่สุด แล้วก็แตะเข้าไปคนที่ใช้ vivo นะคะ แนะนำให้เป็น ห้าห้าหนึ่ง แบบนี้นะคะ กดตกลงเนาะ พอแบบทำแบบนี้ไปแล้วนะทุกคนเลื่อนขึ้นไปกดปิดอันนี้แล้วก็ กดกลับแบบนี้เอาการตั้งค่าขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วเราเวลาเราแล้วก็รอโหลดหน่อย พอเรากดเข้าไปในเกมเนี่ยคือแบบการเลื่อนเลื่อนแบบหันหน้าจอไปยิงคนเนี่ยมันก็จะง่ายมากเลยนะคะ เพียงหนึ่งนาทีห้าสิบวินะคะ